สวัสดีครับ อยู่กับช่องโชครังสรรค์อีกเช่นเคยนะครับผม ครับวันนี้ก็ตามที่แจ้งไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ ว่าวันนี้ผมจะ มาเช็คลูกปืนล้อจระบีล้อหน้านะครับ เนื่องจากว่าผมเห็นว่ามันมี รอยซึมๆรอยเปียกๆนะครับ ก็ เลยจะมาเช็คนะครับว่า จระบีเหลวไหมหรือมัน อ่าที่มันเหลวเพราะอะไร เพราะ เบรกติดหรือเปล่าเบรกชิดเกินไปหรือเปล่า นะครับทำให้จระบีเหลว เพราะว่า ถ้าถ้าถ้าเป็นรถอ่าถ้าเป็นคันหน้าที่เป็นเบรกน้ำมันอ่ะก็สันนิษฐานอีกอย่างหนึ่งได้ว่า อ่าเบรกรั่วหรือเปล่าน้ำมันเบรกมันซึมมาหรือเปล่า นะครับ แต่ของผมอ่ะมันเป็นเบรกแห้ง แล้วเห็นมันซึมเนี่ยน่าจะเป็นจระบีละลายนะครับไม่น่าจะใช่น้ำมันเบรกนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับก็ผมจะถอดเช็คก่อนนะ ยังยังไม่นี่นะจะจะถอดฝาออกดูก่อนว่า เนี่ยที่มันเป็นคราบดำๆเนี่ย นะครับมันเพราะอะไร เดี๋ยวถอดดูก่อนนะครับอาจจะ แค่ประกงประเก็นมัน มันหมดอายุอะไรก็ได้นะครับจระบีอาจจะสวยอยู่ก็ได้นะครับหรือ อาจจะเป็นเพราะเบรกชิดเกินไป ก็ได้นะครับ แต่เบรกชิดเนี่ยไม่น่าจะชิดเพราะว่า ผมเช็คอยู่ตลอดนะครับน่าจะเป็นจระบี ร้อนจระบีเริ่มเหลวนะครับ เดี๋ยวเราลื้อดูกันเลย ขันน็อตออกแล้วนะครับก็จะ ออกดู โอ้ จระบีก็เริ่ม ดำแล้วนะครับนี่ดูจากตรงนี้ก็ได้ จระบีเดิมจะออกสีเขียวๆนะครับอันนี้มันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็ ล้างเลยก็ดีครับทุกคน ล้างเลยก็ดีนะครับจะได้เช็คลูกปงลูกปืนไปในตัวนะครับ ก็คือ เราต้องขึ้นแม่แรงนะครับทุกคนขึ้นแม่แรงแล้วก็เอาน็อตตรงนี้ออกนะครับขึ้นแม่แรงแล้วก็โยกดูก่อนก็ได้ แต่ไหนๆเราจะรื้อล้างแล้วครับก็ ขึ้นแม่แรงแล้วก็ล้างทำความสะอาดตรงนี้นะครับ แล้วก็ถอดล้อออกนะครับ ถอดน็อตออก ตอนนี้ผมขึ้นแม่แรงเรียบร้อยแล้วนะครับ ล้อลอยแล้ว จะหมุนดู ก็ไม่ได้ติดนะครับ เบรกเบิกไม่ได้ชิดลูกปืนไม่ได้แน่นเกิน ทีนี้เราจะโยกดู ลูกปืนแน่นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ที่จระบีมันดำมันเยิ้มเนี่ยก็นั่นแหละครับ มัน เริ่มเหลวแล้วเริ่มเสื่อมสภาพแล้ว ก็เดี๋ยวล้างครับผม <sighs> หอบขึ้น <laughs> เดี๋ยวเราต้องล้างทำความสะอาด แล้วก็ประเก็นซื้อประเก็นมาใหม่ อันนี้ประเก็นเดิมทุกคนจะสังเกตเห็น มันเป็นกระดาษธรรมดานะ ผมใช้กล่อง กล่องสุรา <laughs> นะครับเนี่ย ผมเคยเปิดมาแล้วรอบนึง เปิดมาเช็คอะ ใช้กล่องเหล้า แต่รอบนี้ผมจะซื้อประเก็น มาตัดใส่ดีๆนะครับ โอเค รู้แล้ว เดี๋ยวจะ ต้อง ออกไปซื้อจาระบี ออกไปซื้อจาระบีแล้วก็ จะไปแวะพานาการนะครับ อ่า นาการ เมียนวัด แวะพาแกไปล้างแผลเพราะแกลูกแกทำงาน แกไม่มีใครนวัดก็ไปลงของ นะครับ แกโทร แกโทรมาวานให้ไปช่วยพาน้าเขาไปหาหมอไปล้างแผลหน่อย ก็จะ ไปครับ เดี๋ยวแวะไปรับแกแล้วก็ผมจะไปซื้อจาระบีด้วยนะครับ ไปซื้อจาระบีมาเรียบร้อยครับ ซื้อเป็นถังห้าโลมา เจ็ดร้อยบาท แล้วอันนี้ก็ เป็นอันเก่า นะครับ ถังเก่า ใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวอันเนี้ยสิบโลเอาไว้ เอ่อ ไว้อัดพาวโบกี้ นะครับ นี่ผมก็จะตอกน็อตออก น็อตสวยมากนะทุกคน อันนี้ตั้งแต่ผมซื้อคานหน้ามาเนี่ย ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะ คือแค่แค่ เปลี่ยนประเก็นตรงนี้เฉยๆนะครับ ที่เหลือยังไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเลย ตั้งแต่ซื้อคานหน้ามา น็อตสวยมากนะครับ คือเหมือนกับว่าเขาตอกรอยเขาทำแล้วแหละ แต่ว่าเขาเจียแต่งสวย น่าจะเป็นแบบใช้ ถ้าใช้บล็อกถอดอ่ะมันจะดี นะครับ น็อตมันจะไม่ไม่เยิน แต่เราไม่มีไม่มีบล็อกก็จะต้องตอกออกนะครับทุกคน ตอกออก มีรอยตอกอยู่นะครับ นี่ก็หมุนออกเลยนะครับ เอาน็อตออกแล้วเราก็ โยกล้อได้เลย เห็นไหม ลูกปืนมันจะไหลออกมานะครับ นี่ อันนี้เป็นแผ่นรอง แล้วก็อันนี้จะเป็นลูกปืนตับนอกนะครับ โอ้โห โอ้ น่าจะต้องเปลี่ยนลูกปืนด้วยมั้งเนี่ย โห ตายแล้ว ลูกปืนเป็นตามด เนี่ยเห็นไหมเป็นเกล็ดนะครับ โอ้ เอาเดี๋ยวล้างดูนะครับ ว่าจะต้องเปลี่ยนไหม โอ้จะโดนลูกปืนอีกหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวเอาล้อออกนะครับ เอาล้อออกเลย จะได้เห็นลูกปืนตับใน คลายเบรกก่อนครับ มัน อ่า ออกยากนะครับ เออ โอเค ดึงล้อออกได้แล้วนะครับ มาดู เนี่ยล้างได้แล้ว จระบีเหลวแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดู อันนี้ตับในนะ พาไปดู เบ้าล้อ เบ้าล้อตับในก็สวยอยู่ครับ ไม่เป็นรอย ยังได้อยู่ ก็เดี๋ยวเราต้องล้างทำความสะอาด นะครับ ซีลยังได้อยู่มั้ง ไม่น่าจะรั่ว แต่ ไหนๆก็ถอดแล้วอ่ะ เปลี่ยนซีลเลยก็ดีนะครับ เออ แต่ว่าเราทำแบบประหยัด <laughs> นะครับ ทำแบบประหยัดก็เดี๋ยว อ่า ล้างแบบนี้แหละ เตรียมน้ำเตรียมอะไรมาละ น้ำมัน โซล่า เดี๋ยวจะเริ่มต้นจากล้างตรงนี้ก่อน นะครับ แล้วก็ ถอดลูกปืนออกมาล้าง ถอดลูกปืนออกมาล้าง แล้วก็เอาลูกปืนตากไว้ แล้วก็มาล้างเบ้า ล้างหัวเพลานะครับ ประมาณนั้น อันนี้เอาลูกปืนออกมาได้ครึ่งหนึ่งนะครับ มันจะ มันจะเอาออกไม่ได้แล้ว เราต้องตอกส่งจากด้านหลังมานะครับ ทุกคน ถามว่าตอกตรงไหน มันมีรูตรงไหน เดี๋ยวพามาดูนะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นน็อตตัวกัน กันเลี้ยวนะครับ กันเลี้ยวสุดนะ เนี่ย อันนี้ผมคลายไปแล้ว ตัวนี้ น็อตตัวนี้มันจะมาค้ำกับตัวนี้ กันเลี้ยวเยอะนะครับ กันเลี้ยวสุด เนี่ย คลายออก นะครับ แล้วก็เอา เหล็กส่งเข้าไป มันจะมีรูน็อตอยู่ เนี่ยครับ ส่งเข้าไปแล้วก็ตอกมา มันก็จะดัน จานด้านในออกมาด้วย ดันตัวนี้ออกมาด้วยนะครับ มา เดี๋ยวเรามาตอกกันออก ถอดกันเลี้ยวกันเลยอ่ะข้างเดียวมันจะตอก ออกยากนะครับมันจะเฉียง เราต้องถอดน็อตอีกฝั่งหนึ่งออกด้วยเนี่ยเนี่ยผมถอดออกมา ถอดตัวนี้ออกด้วยนะครับอยู่ตำแหน่งเดียวกัน นะครับ อันนี้ออกแล้วนะครับ จานนี้ก็ อ่า เป็นจานรอง จะถอดมาล้างด้วยก็ได้หรือ แต่ทางที่ดีไหนๆก็ถอดแล้วก็ก็ต้องล้างก็ต้องล้างให้หมดนะครับ นี่ครับก็ทำความสะอาดล้าง ล้างล้างด้วยน้ำมันโซล่าก่อน ล้างด้วยน้ำมันเสร็จแล้วระดับหนึ่งแล้วก็เอาน้ำแฟบมาล้างอีกทีหนึ่งแล้วก็ปล่อยให้แห้งนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปล้างลูกปืนกัน ลูกปืนก็ไม่มีอะไรมากครับหาแปรงแปรงสีฟันเก่าๆก็ได้มาล้าง นี่เราลูดจระบีออกก่อนแล้วค่อยเอาจุ่มน้ำมันนะครับอันนี้มันเล็กไปหน่อยต้องใหญ่กว่านี้ถึงจะดี หลังจากที่ ล้างน้ำมันเสร็จแล้วนะครับก็จะเอามาล้างน้ำแฟบต่อนะครับทุกคน เพื่อทำความสะอาดคราบน้ำมันนะครับ ก็ล้างทุกชิ้นเลยนะครับที่เราล้างน้ำมันไว้ ใส่ลงไปทุกชิ้นเลย นะครับ อันนี้ล้างเสร็จแล้ว ตากแห้งครับ ใส่น้ำใส่แฟบเยอะๆครับผมจะได้เป็นฟองล้างสะอาดๆนะครับสำหรับใครที่เอาจระบีใส่ลูกปืนล้อไม่เป็นนะครับ แนะนำนะครับตัวเนี้ยมันมีเดี๋ยวนี้มันมีตัวช่วยเยอะครับในแอป อ่าส้มแอปฟ้า ก็มีขายนะครับ ไม่กี่บาท มันจะเป็นเหมือนเข็มครับ แล้วก็วิธีการใช้เราก็แหย่เข้าไป นะครับเผื่อใครไม่ไม่ไม่เคย อ่าใส่จระบีลูกปืนอ่ะจะจะใส่ ไม่ค่อยเข้าอย่างเงี้ยนะครับแนะนำใช้ตัวนี้ได้นะครับ อัดเข้าไปเลยครับจะใส่แล้วนะครับ อันนี้เป็นจานรองข้างในนะ ภาษาทางการผมไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะครับผมเรียกจานรองแล้วกันนะครับ ก็มีร่องรอยอารยธรรม ที่เขาตอกลูกปืนออกนะครับบางที ทำแบบง่ายๆไงตอกงัดออกมาเลย ไม่ต้องไปส่งข้างหลังนะครับ ทีนี้การใส่นะครับไม่ใช่ว่าใส่ได้มั่วๆนะต้องรูเนี้ย ต้องอยู่ฝั่งฝั่งทางซ้ายนะครับแล้วแต่รุ่นนะ อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็ ไม่ชัวร์ว่ามันจะเหมือนกันทุกรุ่นไหม มันจะมี mark อยู่ นะครับ ก็ เรา ทางเนี้ยน็อตมันจะไม่ทะลุที่ตัวตั้งอะนะ ทางเนี้ยน็อตมันจะทะลุปลายน็อตตัวเนี้ยมันจะโผล่มา เนี่ยเล็กๆเนี่ย จะโผล่มาเสียบเข้าตรงนี้พอดี ผมจะใส่เข้าไปนะครับ โอ้ ลืม ทาจระบีนิดนึง ให้มันลื่น นะครับ ให้มันลื่น ให้มัน หน้าสัมผัสมันไอ้นี่หน่อย เผื่อเราเอาเข้าไปแล้วมันไม่ตรงจะได้แบบตอกเลื่อนได้นะครับ ผมไม่ใช่ช่างนะ ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ใช่ช่างนะครับ ผมแค่เรียนรู้เองทำเอง นะครับ ครูพักลักจำมาบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ต้องขอออกตัวก่อนเลย นะ เดี๋ยวบรรดาช่างทั้งหลายมาดูแล้วจะขัดหูขัดตาผมไม่ได้นะ เพราะผมไม่ใช่ช่างนะ ผมบอกก่อน นะครับ ชืบใส่เข้าไป อันนี้มันจะไม่ค่อยแน่นหรอก มันจะปรับได้นะครับทุกคน ถ้าเรากลัวว่ามัน เอ๊ะ มันจะตรงไหม ขั้นตอนเนี้ยเราใส่น็อตตัวนี้ไปได้เลย ใส่น็อตตัวนี้ไปได้เลย เพื่อที่ว่า ยืนยันว่ามันตรงนะครับ โอเค ขันตัวนี้แน่นแล้ว ก็ ขยับดูนะครับว่ามันตรงลงรูลงล็อกไหมนะครับ เห็นไหมมันไม่ตรงเนี่ย เห็นไหม นี่แสดงว่าไม่ตรง ก็ต้อง ขยับให้มันตรงครับทุกคน โอเค เข้าแล้ว ตรงแล้ว ทีนี้ก็เราจะใส่ ลูกปืน ตับ ตับในนะครับใส่ลูกปืนตับในเข้าไป นี่คืออัจระบีเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะ เข้าข้างใน เน้นข้างในนะครับ เพราะว่า ข้างในมันจะได้แบบไหลลื่นนะครับเพราะมันมีจระบีเลี้ยงตลอด ส่วนข้างนอกนี้เราเอามือป้ายเอาข้างนอกก็ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไร ข้างในมันเต็มแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ ข้างนอกก็ลูบๆหน่อย ประมาณนี้นะครับ พยายามทำให้แบบอย่ามีฝุ่นนะทุกคนนะ อย่ามีหินอย่ามีฝุ่นนะ ถ้ามันมีหินมีฝุ่นแล้วมัน มันจะกึดกัดกึดกัดนะครับเล็กๆมันก็สามารถทำให้ ลูกปืนเราเป็นรอยได้นะครับ ทุกส่วนนะครับมันต้องแบบสะอาดสะอ้านนะครับพยายาม จะให้โดนเศษหินเศษอะไร ย้ำอีกครั้งนะครับ ผมไม่ใช่ช่างนะ นะครับ ผมแค่คนทำรถ คนขับรถนะครับ อ่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะ ต้องใช้ความรุนแรงนะครับตอกเข้าไป ใช้เป็น ใครมีเหล็กส่งก็เหล็กส่งนะครับ เหล็กส่งมั่งเอาไม้ทาบแล้วก็ตอกเข้าไปมั่งนะครับ ไปเดี๋ยวเราตอกเช็ดมือก่อน เริ่มเข้าแล้วนะครับ พอมันเข้า ได้จังหวะมันไอเนี่ยมันก็จะไหลเข้า ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ใช้เป็นไม้รองก็ได้นะทุกคนนะ แล้วแต่ความถนัดนะครับ แล้วแต่จะหยิบจับอะไรได้ <laughs> โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหมุน หมุนลูกปืนดู มือหมุนมันจะลื่นหน่อย <laughs> แต่ก็โอเคแล้วครับ ลูกปืนเข้าจนสุดแล้ว ก็ได้แล้วแหละ นะ แล้วก็เอาจาระบีใส่ใส่หน้าด้านบนหน่อย นะครับ นี่คือจาระบีที่จกออกมาจากข้างในนะครับ ทุกคน เราต้องจกล้างออกให้สะอาดนะครับ มันเหลวแล้ว ความหนืดมันก็เหลือน้อยละ คือถ้ามันเปลี่ยนสีอะนั่นแหละ คือมันเริ่มเริ่มหนืด เอ้ยไม่ใช่เริ่มหนืด เริ่มเริ่มใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เริ่มมีความร้อน เริ่มมีความเหลว ก็จกออกให้หมด แล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วตรงนี้มันจะมีซีล เมื่อกี้ผมลืมให้แม่บ้านซื้อซีลมาด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ไม่ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ ไม่ต้องตีออก นะครับ แล้วก็จะมีบ่าลูกปืน ตับในเนี่ยเราใช้ลูกปืนเดิม เพราะมันยังดีอยู่ ก็ไม่ต้องตีออก แต่ตับตับนอก เราต้องตีออก เพราะเราจะใส่บ่าใหม่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวจกจระบีออกก่อน เยอะนะครับ จกจระบีออกเรียบร้อย ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ คือถ้าเรามีน้ำฉีดน้ำแรงอ่ะมันจะดีนะครับ ล้างออกให้หมดเลย ขูดออกล้างออกให้หมด อ่าคราบดำๆข้างในอ่ะ ในเนี้ยนะ ล้างออกดีๆ พวกนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝุ่นผ้าเบรกนะครับ เนี่ย พวกเนี้ยฝุ่นผ้าเบรก ก็ อ่า ทิ้งไว้สักพักก่อนให้มันแห้งก่อน เพราะเราไม่มีลมเป่า ถ้ามีลมเป่ามันจะดีนะครับ เป่าแห้งๆหมาดๆแล้วค่อยใส่จระบีนะครับ อาจจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่าพื้นที่มันจำกัด แล้วผม ต้องหิ้วน้ำมาจากห้องนะครับ เนี่ยมาทำกันแบบนี้เลย นะ อยู่กันแบบเนี้ย ทำแข่งกับฝนด้วยนะครับ ก็วันนี้น่าจะได้ล้อเดียว เพราะว่ากว่าผมจะได้เริ่มทำงานอ่ะ มันสายแล้วทุกคน เนาะ กว่าจะได้เริ่มแบบคือต้องรอรถขยะเขาออกก่อนอะไรก่อนนะ ผมก็ขอใช้พื้นที่ก่อนวันนี้ เพราะปกติรถขยะเขาจะมาจอดตรงนี้แหละ ก็ขอใช้พื้นที่ เพราะตรงนู้นน้ำมันเละ น้ำนองหมดเลย ก็เลยสาย แล้วอีกอย่างผมก็ต้องไป พานาการนะครับ อ่า แม่บ้านของนวัดอะไปล้างแผล นะครับ กว่าจะไปรับแกไปล้างแผลกว่าจะกลับมา ก็เลยช้าหน่อยวันนี้กว่าจะได้เริ่มงานเกือบเที่ยงแล้ว เอาจริงๆถ้าทำเร่งทำจริงๆอ่ะมันไม่นานหรอก สองล้อก็เสร็จ แต่ว่า เราลงมือสายแล้ว นะครับ ก็เลยได้แค่ล้อเดียว ก็ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวล้อแห้งแล้วก็ใส่จระบีเข้าไปแล้วก็ประกอบล้อครับผม ให้แม่บ้านไปเอาถุงดำมาใส่พวกเศษพวกนี้ก่อน ต้องเก็บใส่ถุงดำไปวางไว้ข้างถังขยะให้เขานะครับ เพราะว่า ถ้าเอาไปทิ้งใส่ถังเกิดมันรั่วมันแตกใส่ถังเขาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะว่าเอานะครับ ต้องห่อใส่ถัง อ่าใส่ถุงดำดีๆนะครับผม ตัด ประเก็นนะครับ รอบนี้ไม่ใช้กล่องเหล้านะทุกคน <laughs> ใช้ประเก็นนะฮะเอ่อใช้ซื้อประเก็นมาตัดเลยนะครับ โอเคได้ละ เทียบให้ดู โอ้โห สวยงาม เป๊ะ เหลือเจาะรู ผมทำอุปกรณ์มาแล้วไม่รู้อยู่ตรงไหน นี่ เจียปลายมันแล้วก็มาตอกรู แน่ ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย <laughs> ใช้เป็นประโยชน์ อ่ะเดี๋ยวไปเจาะกัน โอ้ถูกถูกถูกหนักเหมือนกันนะเนี่ย จริงๆต้องมีไอ้แผ่นสังกะสีไว้รูดเข้านะครับ จะได้ง่าย แต่ว่าล้อหน้ามันก็พองัดได้อยู่ไม่จำเป็นต้องรูดก็ได้ ถ้ามีเหล็กงัดยางอาจจะดี ถ้าไม่มีก็จะลำบากหน่อย ใส่ลูกปืนเข้าไปนะ เดี๋ยวเราต้องโยกโยกแล้วก็ ใส่ตัวรองแล้วก็ขันน็อตนะครับ ทุกชิ้นส่วน ป้ายจระบียิ่งดีนะครับ ต่อมาก็จะเป็น น็อตนะครับ ไปที่เกลียว อันนี้ก็เราต้องงัดล้อไว้ด้วยแล้วก็ขันอัดเข้าไปนะครับทุกคน งัดล้อ ให้มัน ขึ้นตรงจะได้ขันง่ายๆนะครับ ถ้าล้อไม่ตรงขันยากนะครับ เว้นแต่ว่าเราจะมีบล็อก ขันใช้กำลังอัดเข้าไปเลยยังไงมันก็เข้า แต่ถ้าเราไม่มีบล็อกเราใช้มือ ก็ ต้องใจเย็นๆ ย้ำอีกครั้ง ว่าผมไม่ใช่ช่างนะครับ ผมแค่ คนขับรถ ที่ทำรถเองนะครับ ทำเองเป็นบางอย่าง อันไหนทำได้ก็ทำ อันไหนทำไม่ได้ก็จ้างเขานะครับ อันนี้ก็อยากจ้างอยู่ แต่ ไม่มีตังค์ <laughs> จำไว้นะครับ ตอนที่เราถอดตอนแรก มันแน่นประมาณไหนนะครับ ก็เราก็ใส่กลับเข้าไปประมาณนั้นแหละ โอเค ลูกปืนแน่นนะครับ ลองดูล้อ หมุนคล่องไหม ตึงไปนิดนึง คลายออกสักนิดนึงก็ดีนะครับ แล้วก็ล็อกน็อตเลย แล้วแต่ชอบนะ ถ้าเอาอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ผมว่ามันตึงไปนิดนึง เดี๋ยวคลายนิดนึง โอเค ประมาณนี้ ดึงน็อตนะครับ อันนี้ตัวสุดท้ายเลย ไว้ใส่สุดท้ายเลย ก็ อ่า เกือบตรง ถอยขึ้นนิดนึง เกือบตรง เกือบตรง ก็น่าจะอยู่ในระดับเดิม โอเค นี่ ใส่เข้าไปเลย ปึ๊บ โอเค ก็จะมีน็อตเบอร์สิบ ใส่ยึดตัวนี้นะครับ ปกติมันจะมีสามตัว แต่ของผมมันมีสอง ก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ อ่า เราใส่น็อตเข้าไปเนาะ แล้วเราก็แต่ง ตัวนี้ให้มันสวย อันนี้น็อตนะครับ เบอร์สิบที่บอก ใส่เข้าไปเลย ทำรถนะ ถ้าทำงานพวกเนี้ย ถ้าไม่มีก๊อกน้ำหรืออ่างล้างอยู่ใกล้ๆนะ โคตรเปลืองผ้าเลยนะทุกคน เปลืองผ้ามากๆเลยนะครับ นี่ผมหมดผ้าสามสี่ผืนแล้วเนี่ย ต้องคอยคือเลอะอะไรนิดหน่อยก็ใช้ผ้าเช็ดอย่างเดียวเลย เพราะว่า เราไม่มี ก๊อกน้ำ <laughs> นะครับ ก็เลยต้องใช้แบบ โลโก้ เหมือนนอกสถานที่อะครับ เหมือนทำนอกสถานที่ นี่ก็ป้ายกาวกันเยิ้มกันซึมไปอีกชั้นหนึ่ง ใส่เยอะๆก็ดีนะครับ กาว แต่ลำบากตอนถอดนิดนึง แงะยาก โอเค พอแล้ว ใส่เข้าไป ปุ๊บ ขั้นตอนสุดท้าย นี่ แล้วก็ น็อตนะครับ ที่เราล้างไว้ ห่อไว้ จริงๆว่าจะทำสีอะแต่ มันติดไอเนี่ยทำไม่ได้ <laughs> ก็เลยใส่แบบนี้ไป ปึ๊บ ยึดน็อตก็เสร็จแล้วครับทุกคน งานเราวันนี้ ที่เหลือก็ เก็บทำความสะอาดพื้นที่นะครับ เพราะว่า พื้นที่มันใช้ร่วมกัน จบสวยครับผม เรียบร้อย พอก่อน ได้ล้อเดียวนะครับวันนี้ <laughs> สี่โมงครึ่งนะครับ ก็อย่างที่บอกแหละ เราเริ่มงานช้าไปหน่อยนะ เที่ยงก็ว่าได้นะ ผมเริ่มงานเที่ยงบ่ายเลยซ้ำนะ เพราะผมพานักการไป ไปล้างแผลประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ สิบเอ็ดโมงกว่าๆ แล้วผมก็กลับมามากินข้าว กินข้าวเสร็จก็มาลื้อมาอะไร แบบ อ่าทำไปแล้วก็ให้แม่บ้านไปซื้อลูกปืนนะครับ เพราะว่าลูกปืนมัน มันเสีย เนี่ย เป็นเกล็ดเลยทุกคน เห็นไหม ถ้าพูดถึงว่าประหยัดประหยัดก็ ใส่กลับเข้าไปโบกจระบีเยอะๆใส่กลับเข้าไปก็ได้ <laughs> แต่มันจะได้ไม่นานนะครับ เราไหนๆก็รื้อแล้วก็เลยไปซื้อมาใส่เลย ตับนอกก็แค่หกร้อยบาทนะครับจระบีวันนี้ซื้อเจ็ดร้อยแต่ยังไม่ได้ใช้หรอกกระปุกใหม่ ใช้กระปุกเก่า ตอนแรก อ่ากะว่าทำทำสองล้อมันไม่พอไง กระปุกเก่ามันเหลือได้แค่ล้อเดียว ก็เลยใช้กระปุกเก่าใส่ล้อนี้ กระปุกใหม่เดี๋ยวเอาใส่ล้อนู้นนะครับ โอเค เดี๋ยวล้างไม้ล้างไอ้ล้างเก็บเครื่องมือ เช็ดเครื่องมือล้างอะไรทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็ผมจะเอาพาเลทขึ้นรถนะครับ วันนี้ก็จบงานประมาณนี้ นะครับสำหรับใครที่ อยากเห็นนะครับทำคลิปล้างจระบีล้อ อันนี้คือล้อหน้านะ แต่ล้อหลังเนี่ยน่าจะอีกสักพักใหญ่ๆแหละนะครับ อีกนานอยู่ ก็คล้ายๆกัน ล้อหลังก็คล้ายๆกัน แต่มันจะทำยากตรงที่ว่า ล้อหลังมันเป็นสองล้อ เราดึงออกเนี่ย มันต้องมีแผ่นสังกะสี รูดจระบีไว้นะครับ เพื่อที่จะ ลากล้อออกมาได้นะครับ ก็ วันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกท่านนะครับ ขออภัยที่ลงคลิปช้านะครับ ก็ พยายามทำให้ลงพยายามทำ แล้วก็จะได้เอามาลงให้ชมกันนะครับ ไปเดี๋ยวผมช่วยแม่บ้านเก็บของเก็บเครื่องมือก่อนนะครับ จะได้รีบเอาพาเลทขึ้นนะครับผมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ